สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับคลิปนี้คลิปดวงรายสัปดาห์ครับ 24-31 พฤษภาคม 2564 แถมให้อีกวันหนึ่งนะจะได้ครบเดือนไปเลยนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะดวงดาวเนี่ยไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูเนี่ยยังอยู่ในภพอริอยู่นะครับ พระอังคารเล็งลัคนานะภพที่ 7 ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะนี่โยกหน้าดวงชะตาได้ตำแหน่งที่ดีดาวการเงินเข้มแข็งพระเสาร์นะเป็นเกษตรดาวเกต อยู่ภพกัมมะ ส่วนพระจันทร์นั้นวันที่24ครับโคจรอยู่ในราศีตุล25 26 27อยู่ในราศีพิจิกภพวินาศ28 29ทับลัคนา แล้วก็วันที่30 31พระจันทร์อยู่นี่หน้าลัคนาก็โอเคทีนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ของสัปดาห์นี้แหละดาวตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหานะยังอยู่เขาเรียกว่ายังอยู่ในรอบสัปดาห์นี้ยังไม่ย้ายกันไปไหนยังไม่หนีหายกันไปไหนนะครับ อุปสรรคปัญหาอะไรเงี้ยมันมีอยู่ทีนี้ต้องระวังเรื่องความผันผวนให้ดีในภพนี้ภพอรินะเนื่องจากมีดาวอาทิตย์กับพระราหูเนี่ยเกิดคลาดในภพอรินะครับเกิดคลาดในภพอริ และที่สำคัญครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ3วันนี้25 26 27วันที่26ครับ วันพระใหญ่ นะวันวิสาขบูชานะพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมพระจันทร์อยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์เนี่ยคือพระจันทร์เพ็ญนะพระจันทร์เต็มดวงนะวันที่26คือวันขึ้น15ค่ำเดือน7นะ และเห็นอะไรไหมว่าใครอยู่นี่พระราหูอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่า พระจันทร์เต็มดวงแล้วพระราหูอยู่นี่หมายความว่าเกิดจันทรุปราคาหรือที่เรียกว่าราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์นี่เกิดวันคือจริงๆแล้วเนี่ยในทางโหราศาสตร์นะ3วันเลย25 26 27เพราะถือว่าโดนคลาดหมด ในหลักดาราศาสตร์ พระจันทร์ ในหลักปฏิทินนะปฏิทินแล้วก็ดาราศาสตร์ พระจันทร์เนี่ยจะเพ็ญ ในวันที่26แล้วก็เพ็ญในเวลา 18:22 น.นะ พระจันทร์เพ็ญในจุดนั้นคือเพ็ญที่สุดนั่นแหละราหูก็เข้าคลาดเต็มๆตรงนั้นนะครับทีนี้เห็นด้วยตาเปล่าไหมไม่เห็นครับเพราะอะไรในช่วงตั้งแต่มีเดือนมีนาจนถึงเดือนกรกฎาเนี่ย เป็นช่วงที่กลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืนฉะนั้น 18:22 น.เนี่ยเอาง่ายๆดูคลิปวันนี้ไปท่านก็ลองสังเกตดูอะ ตอนเย็นมันยังไม่เย็นหมายถึงว่าพระอาทิตย์ตกช้าทุ่มนึงอ่ะบางทียังไม่ต้องเปิดไฟเลย นะยังสว่างอยู่เลยนะครับ แล้วพระจันทร์ขึ้นตอนนั้นพอดีอ่ะพระจันทร์ขึ้น 18:22 น.นะคือเพ็ญตรงจุดนั้นตอนนั้นมันยังเพิ่งพ้นขอบฟ้าทิศตะวันตกขึ้นมานิดเดียวแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมตกตรงนี้ถูกไหมพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีพฤษภตกทางราศีพิจิกพระจันทร์ขึ้นที่ราศีพิจิกใช่ไหม เนี่ย อันนี้คือโลกเนี่ยอันนี้คือขอบฟ้าขอบฟ้า ด้านทิศตะวันออกขอบฟ้าด้านทิศตะวันตก ทีเนี้ย พระจันทร์ขึ้นมาพระอาทิตย์ยังไม่ตกครับฉะนั้นเรามองไม่เห็นแสงจันทร์เมื่อมองไม่เห็นแสงจันทร์เราก็จะมองไม่เห็น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคาคือเห็น พระราหูอมจันทร์ไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ถามว่ามันเกิดไหมมันเกิดนะมันเกิดในภพไหนภพอริกับภพวินาศตรงนี้ต้องบอกว่า 50-50 นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะว่ามันเกิดในภพร้าย คือถ้ามันเกิดในภพดีเนี่ยอันนี้เสียแน่นอน นะ เกิดในภพดีนี่เสียแน่นอน ถ้าเป็นพฤษภกับพิจิกเนี่ยเขาโดนเต็มๆนะเขาโดนเต็มๆนะเขาเป็นภพตัวเองกับภพปัตตนิใช่ไหมทีเนี้ย ของลัคนาราศีธนูเนี่ยเกิดในภพอริเกิดในภพวินาศ เกิดในทุสถานภพ อันนี้สามารถตีความได้ว่า มัน ไปทำให้ เขาเรียกว่าภพที่มันเสีย ให้มันหมดไป อันนี้ก็ถือว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า 50-50 แต่เรื่องของคลาดเนี่ย มันเอาแน่เอานอนไม่ได้มันพลิกผันมันพลิกผันมันคือความพลิกผันความไม่แน่นอนมันจะเกิดเรื่องราว คลาดเนี่ยคลาดร้ายเนี่ยเขาเรียกว่า โดยเฉพาะคลาดราหูเนี่ยมันจะทำให้ท่านเกิดอาการอกสั่นขวัญแขวนตกอกตกใจมีเรื่องให้ต้องแบบ ช็อกอ่ะ ฉะนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังดีๆเดินเหินเดินทางขับรถราอะไรต่างๆนานาขอให้มีสติ เข้าใจไหม บางทีมันมีปัญหาหรือมีอุปสรรคทำให้ท่านต้องปวดหัวโอ้โหแก้ไขวุ่นวาย นะ มีแน่นะ <laughs> แล้วก็เนี่ยพระจันทร์อยู่ภพวินาศแต่เนี่ยพอมันเกิดคลาดไปเนี่ยเห็นไหม เกิดคลาดในอริกับวินาศอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยมันก็ไม่โดนมันก็ไม่โดนตัวท่าน ก็เขาเรียกว่ามันก็แคล้วคลาดไปพอสมควร นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ 50-50 ฉะนั้นเราก็ ไม่ประมาทดีกว่านะกันไว้ดีกว่าแก้ ก็แก้คลาดก็ทำบุญไหว้พระ นะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตร ตามที่ท่านสะดวก นะตามที่ท่านสะดวกนะแล้วก็ดวงชะตาในส่วนอื่นของท่านก็ยังเข้มแข็งอยู่ดาวพฤหัสก็เนี่ยโอเคตรีโกณกับดาวอังคารนะดาวการเงินก็ยังเข้มแข็งนะพระเกศก็อยู่ในภพกรรมะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกครับอย่าประมาทเป็นดีที่สุดนะ ทำอะไรให้มีสติ ให้มีสติอยู่กับตัวนะทุกราศี เวลาเกิดคลาดเนี่ย มันเกิดหมดอ่ะเพราะมันเกิดทั้งกระดาน มันเกิดทั้งราศีจักรนะมันอยู่ที่ว่าลัคนาไหนจะไปเจอภพไหนอย่างท่านน่ะก็อย่างที่บอกอ่ะ มันโชคดีหน่อยตรงที่มันไปเกิดในเรือนอริกับเรือนวินาศ มันเกิดในเรือนเสียอันนี้จะได้เปรียบ ถ้าเกิดในเรือนดีเสียแน่นอน ถ้าเกิดในเรือนดีเสียแน่นอนนะครับแต่เนี้ยเกิดในเรือนเสียมันก็ 50-50 แต่ก็อย่างที่บอกครับกันไว้ดีกว่าแก้อย่าประมาทเป็นดีที่สุดนะ มีสติอยู่กับตัวทำอะไรให้รับรู้นะแล้วก็ เขาเรียกว่ามีข่าวมีอะไรมากระทบหูกระทบ ประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยนะ ให้ตั้งสติมั่นไว้ บางทีมันอาจจะมีข่าวลือข่าวร้ายอะไรมาต่างๆนานา อย่างเงี้ยท่านก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆรับฟัง ถ้ามันเป็นปัญหา ค่อยๆแก้ค่อยๆถามสอบถามเรื่องราวว่าอะไรเป็นอะไรให้ดีนะแล้วมันก็จะผ่านไปได้ นะแต่ถ้าเกิดว่า ตกใจปุ๊บเนี่ยแน่นอนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าราหูออกฤทธิ์เลยเพราะว่า ลักษณะของการให้ร้ายในดวงชะตาของพระราหูเนี่ยจะทำให้ตกใจ จะทำให้เขาเรียกว่าสะดุ้งอกสั่นขวัญแขวน ราหูเนี่ยรูปลักษณ์สัญลักษณ์เป็นอะไรเป็นยักษ์ถูกไหม มันมีความน่ากลัวมันมีความที่แบบ ดูรุนแรงอ่ะสังเกตไหมเวลาดาวอื่นร้ายอ่ะเฉยๆแต่พอดาวราหูอย่างเงี้ยแหม สื่อก็ประโคมข่าวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาเพราะรูปลักษณ์น่ากลัวไงพระราหูเป็นยักษ์ นั่นแหละแต่ถ้าท่านมีสตินะจบตรงนี้ไม่มีปัญหา นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะ ตัวดาวพฤหัสดาวตนุรักษ์ก็ยังโอเคอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะอย่างที่บอกอ่ะเห็นไหมมันเกิดในเรือนวินาศแล้วมันเกิดในเรือนอรินะมันไม่ถึงตัวเอาง่ายๆมันไม่ถึงตัวนะครับนะมันไม่ถึงตัวแต่มันจะถึงแบบอ้อมๆ ถึงแบบอ้อมๆยังไง ราศีพิจิก ดาวเจ้าเรือนคืออังคารเห็นไหม อังคารเนี่ยมาเล็งลักเนี่ยนี่มาโดนตรงนี้มาโดนตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ถึงตนุลักษ์ด้วยตรีโกณร่วมธาตุนี่โดน2จุด แต่ก็โดนแบบอ้อม โดนแบบอ้อมไม่ได้แบบตรงตัวขนาดนั้นฉะนั้น ก็อย่างที่บอกว่าต้อง 50-50 ระมัดระวังอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่กันไว้ดีกว่าแก้นะ อันดับหนึ่งคือสติ2ก็คือเพื่อความสบายใจทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระแก้เคล็ดแก้ดวงจะถวายสังฆทานจะบริจาคเลือดหรืออะไรไปอย่างนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่บอก เนาะเนี่ย3วันเนี้ยถ้าไม่มีธุระอะไรที่ต้องเดินทางอะไรไปไหนก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็จะดีนะไปทำงานกลับมาหรือท่านที่ work from home อยู่แล้วก็ยิ่งสบายใหญ่นะครับก็ เรียกว่า เลือกเวลาในการที่จะ ทำธุระปะปังเนี่ยก็หลีกเลี่ยงช่วงเวลากลางคืนก็จะดีนะครับก็อย่างช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่า อย่างวันพระอย่างเงี้ยวันวิสาขะเนี่ย หลายๆวัดบางทีเขาปิดไม่ให้ไปเวียนเทียนเนาะเพราะว่ามันต้องเว้นระยะห่างนะก็ทำอยู่กับบ้านก็ได้นะสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านดีที่สุดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดท่านมีความศรัทธาอยากจะไปเวียนเทียนที่วัดเป็นพุทธบูชาตามหลักของพุทธศาสนิกชนอันนี้ก็ไม่ได้ห้ามกันเพียงแต่ก็ ชี้ให้เห็นจุดที่ควรจะพิจารณานะครับอันนี้ก็ต้องขอ ว่าไว้ประมาณนี้แล้วกันยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยเนาะแล้วก็ทุกสิ่งที่อย่างที่พูดมาอยู่ที่วิจารณญาณของท่านนะจะรับชมรับฟังหรือเชื่อหรือไม่เชื่อ แล้วแต่เลยนะครับยังไงเอานี้เราเอาหลักโหราศาสตร์มาอธิบายให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรแค่นั้นเองนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ